สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กันนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์กันไปแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถเปิดไปหน้าหกได้นะคะ นักเรียนก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนะคะครูก็มีสาระดีๆมามอบให้กับนักเรียนนะคะ อ่ะนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าวันที่สิบสี่มกรานี้เนี่ยคือวันอะไรทราบไหมคะอ่ะนักเรียนไม่ทราบใช่ไหมคะถ้านักเรียนไม่ทราบเนี่ยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะวันที่สิบสี่มกรานะคะเป็นวันทรัพยากรป่าไม้แห่งชาตินะคะ ซึ่งทรัพยากรป่าไม้เนี่ยนักเรียนดูว่ามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นด้าน เอ่อเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะการประกอบอาชีพหรือว่า พึ่งพาธรรมชาติหรือว่าป่าไม้นะคะ ในด้านต่างๆใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทรัพยากรป่าไม้จึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะคะจึงกลายเป็นวันสำคัญนะคะ และสำหรับตัวนักเรียนเองนักเรียนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติหรือทรัพยากรป่าไม้เพราะฉะนั้นนักเรียนเองก็ควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ นะคะให้คงอยู่แล้วก็ ใช้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะคะไม่ควรที่จะไปทำลายทรัพยากรป่าไม้นะคะอ่า นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะคะอ่า แล้วก็ต่อไปเรามาเรียนกันเลยนะคะ อ่ะเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะตรงกับตัวชี้วัดส สี่จุดหนึ่ง ป สี่ทับสาม นะคะแยกแยะประเภทของหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะก็คือเอ่อร่องรอยหรือว่าพฤติกรรม นะคะของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนหรือการประดิษฐ์คิดค้นการดำรงชีวิตของผู้คนและอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย มีวิธีการแบ่งประเภทได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าเรามาดูความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็คือเป็นเครื่องมือในการสืบค้นร่องรอยนะคะ ของเรื่องราวในอดีตนะคะ เป็นแหล่งค้นคว้าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยนำเอาไปประกอบกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอน นักเรียนจำกันได้ใช่ไหมคะก็มีการกำหนดหัวข้อ มีการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล สรุปข้อมูล และก็การนำเสนอข้อมูล ใช่ไหมคะเราสามารถ นำไปประกอบกับวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้เพื่อสร้างความเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนั่นเอง นะคะะสำหรับ ประเภทนะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าก็สามารถที่จะแบ่งได้หลายประเภทนะคะ แต่จะแบ่งออกเป็น ประเภทหลักๆก็คือจะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร และก็หลักฐานที่ ไม่ที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะ เรามาดูในส่วนของหลักฐาน ที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรกันก่อนนะคะ หรือว่าไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเอง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือหลักฐานที่ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร หรือไม่ได้บันทึกเอาไว้เป็นตัวหนังสือ นะคะ ก็อย่างเช่นโบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ หรือรวมไปถึงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ โครงกระดูกมนุษย์ ใช่ไหมคะ หลักฐานเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่า สามารถใช้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ใช่ไหมคะ ให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้อย่างดีนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสืบค้นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้นะคะ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับ จากหลักฐานที่ไม่ใช่ ไม่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรได้นะคะ ส่วนหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือหลักฐานที่มีการบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรลงบนวัสดุต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นหลักฐานที่มีการบันทึกเอาไว้เป็นตัวหนังสือนั่นเอง ก็อย่างเช่น หลักศิลาจารึก พงศาวดาร ตำนาน จดหมายเหตุ บันทึกเอกสารทางวิชาการนะคะ หลักฐานประเภทนี้เนี่ยนับเป็น พื้นฐานที่สำคัญในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ใช่ไหมคะ นี่แหละก็คือหลักฐานทั้งเป็นหลักฐานที่ เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะ อ่ะ เรามาดูในการลำดับความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันนะคะ สามารถที่จะแบ่งออกตามช่วงเวลานะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งออกได้เป็นหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นต้นนี้ก็คือหลักฐานที่ บันทึกไว้โดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือ ผู้รู้เห็นนะคะ หรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเอง นะคะ ส่วนหลักฐานชั้นรองก็คือ อ อย่างเช่นหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลัง ใช่ไหมคะ มีการบันทึกของผู้ที่ได้รับทราบเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของบุคคลอื่นมาอีกต่อหนึ่ง นะคะ ก็อย่างเช่นหนังสือประวัติศาสตร์ที่มีผู้เขียนขึ้นภายหลัง โดยอาศัยการศึกษาจากหลักฐานชั้นต้นนั่นเองนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับตำนานใช่ไหมคะ ตำนานเนี่ยก็คือเป็นการเป็นคำบอกเล่า นะคะ ที่เขาเล่าสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นะคะอ่า อ่ะในส่วนของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆใช่ไหมคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ มีจารึก พงศาวดาร ตำนานใช่ไหมคะ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็อย่างเช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ สิ่งก่อสร้างต่างๆ หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะอ่าแล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งตามช่วงเวลา หรือว่าแบ่งตามลำดับความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง นะคะอ่าหลักฐานชั้นต้นเนี่ยก็คืออย่างเช่นเอกสารทางราชการ กฎหมายภาพถ่ายสิ่งก่อสร้าง เครื่องมือเครื่องใช้อ่ะส่วนหลักฐานชั้นรองก็อย่างเช่นบทความทางวิชาการ หนังสือต่างๆที่เขียนขึ้นภายหลัง ใช่ไหมคะอ่า สำหรับในส่วนของ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ่าเก่งมากนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ครูก็มีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองนะคะ หน้าแปดข้อที่หนึ่งข้อเดียวนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ สามารถส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย